สวัสดีครับ FC ของพี่จินตหรา พูนลาภครับ สวัสดีครับ FC ของน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ครับ สวัสดีไปยังบอสบิ๊กบอสแพรวพราวแห่งโตเกียวมิวสิกครับ พี่น้องครับพ่อกับแม่ของน้องเพลงนำเด้อนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ เอาละพี่น้องครับเต๋าบันนาครับมื้อนี้ครับมีสาระดีๆ มีข่าวด่วน ข่าวล่ามาแรงนะครับ มาแจ้งให้กับ FC ของพี่จินน้องเพลงทราบโดยทั่วกันนะครับ 22 ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ 22 ธันวา66 ครับ Jintara ปะทะเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อเคหะร่มเกล้าครับ หรือว่าร่มเกล้าเฟสติวัลเนอะพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจกันหลายๆ ไปตั้งแต่ยามมื้อแลงเลยพี่น้องครับพ้อกันแน่นอน 22 ธันวาที่จะถึงนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เปิดหัวด้วยเปิดหัวมื้อนี้ครับเต๋าบันนาเปิดหัวด้วยแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบกันแล้วกันครับกำหนดการครับพี่น้องครับ Jintara ปะทะเพลงพิมรดาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อยิ่งใหญ่อลังการมวลซืนกันแน่นอนหอบเสียหอบศาสตร์ล้อรถพี่น้องครับเอาละพี่น้องครับสำหรับเต๋าบันนาครับมื้อนี้ครับผม เลิกงามยามดีครับจัดทำคลิป ขอบคุณ FC นะครับสำหรับผู้มโนรมตรมใจนะครับที่ปล่อยไปแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ตอนนี้ 3 ล้านวิวนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับพี่ Jintara Poonlarp featuring กับน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับ นำภาพสวยๆงามๆพี่น้องมาฝากพี่ต้อนน้องครับจัดทำคลิปขอบคุณ FC ครับที่ให้การต้อนรับกับผู้มโนรมตมใจพี่น้องเรียกร้องมาหลายซะเหลือเกินครับ อยากเห็นภาพงามๆภาพเบื้องหลัง นะครับภาพเบื้องหลังในการถ่ายทำ MV ผู้มโนรมตมใจพร้อมด้วยบอสบิ๊ก เพิ่นก็ยิ้มหวานแถบบอสบิ๊กนะครับบ่ต้องห่วงครับเจ้าของโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณบอสบิ๊กหลายๆเด้อนะครับสำหรับคุณพ่อของน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับพี่น้องครับเต๋าบันนะครับจัดทำคลิปนี้เพื่อการขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งภาพไปนำว่าพี่จีนนะครับบอสบิ๊กแล้วก็พร้อมด้วยน้องเพลงนะครับเพิ่นคุยอีหยังกันแน่นะครับขันกลางขันเวลาขันยังไปนำพี่น้องครับเอาความมวลความซึมนะครับผมไปนำกันครับพี่น้องครับ
ขนาดบ่เคยเฮ็ดขนาดบ่เคยเฮ็ดอย่างที่พี่น้อง ไม่แม่ไม่ออก
ไปพี่ออกก่อน
คอนเสิร์ตไม่บอกแต่ว่าเพลงไม่ออกเยอะมาก ก็เรื่องงงมา มันบอก
ค่ะ reflect เสร็จแล้วพี่ลบทางแสง reflect หนูก่อน
มาแอมแปะ วันนี้จะมาแอมแปะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ลูกสาวคนเก่ง
ได้เลย
อันนี้เป็นตัวเงิน
ขอบคุณ อันนี้ตัวเงินอันนี้ตัวทอง ค่ะ ก็ขอบคุณน้องแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องเพลงทีมงานด้วยที่ให้เกียรติในวันนี้ให้เกียรติพี่จินเนาะวันนี้อุตส่าห์มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆ พาลูกสาวมาทำงานนะคะ แล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็เลยแบบว่าจับจูดค่ะ
ครับจับจุกครับเพราะว่าชุดก็ประมาณนี้นะฮะ
จับจูดค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะรอค่ะ
ประมาณนี้
เอาสงสัยสิบ่มีเงินสื่อดิเนาะส่งนี่เนาะ
แม่นครับมันอัน
มันเป็นยังไง
ช่วงนี้ลงทุนนักร้องหลายมันก็เลยเป็นจังซี่ครับ
อ๋อสมพอว่าผู้ใดมาขาเดียว
ครับเปิดขายไม่ก็ได้ตัดขายครับแม่
<laughs> ก็พอดีล่ะ เอาผู้มันเอาล้อมแทงให้หลายๆเด้อส่งสิบ่ได้ขาดจังสี่
ตบมือหน่อยคร
เฮั
บ
้
สำหรับ FC ของพี่จินของน้องเพลงเด้อนะครับบ่ผิดหวังครับผมอยากให้เต๋าบ้านนานะครับจัดทำคลิปอีหยังนะครับมวลๆนะครับเกี่ยวกับพี่จินนะครับบอกได้เลยนะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างไว้ได้เลยครับผม บ่พลาดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับความม่วนความซื่นนะครับสำหรับเต๋าบ้านนาครับผมจัดเต็มให้แน่นอนสำหรับ FC ของพี่ Jintara Poonlarp ครับ FC ของน้องเพลงด้วยนะครับพร้อมด้วย FC ของ Boss Big Boss แพรวพราวเด้อบ่ต้องห่วงครับจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะทำคลิปขอบคุณครับขอบคุณไปยัง FC ของพี่จินของน้องเพลงพิมรดาที่ให้การต้อนรับกับภูมโนรมตมใจนะครับเป็นภาพบางชิ้นบางอันบางส่วนบางตอนครับพี่น้องภาพสวยๆงามๆนะครับบนภูมิมโนรมเลยนะครับพี่น้องครับสถานที่จริงครับนาลานพญานคราชเลยนะครับเก็บภาพสวยๆงามๆนะครับของบอสบิ๊กน้องเพลงพี่จินมาฝากกันแบบเต็มอิ่มนะครับเอาแบบให้จูใจเลยพี่น้องครับตามคำเรียกร้องเลยนะครับ FC เพิ่นขอมาแบบใดตาบนาจัดให้นะครับบ่ขัดครับพี่น้องครับว่าถ้าเรียกร้องมาจัดให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับพี่น้องครับเอาละพี่น้องครับฝากไว้น้ำกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้ออีกครั้งหนึ่งครับ22ธันวาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ เคหะร่มเก้าเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจกันหลายหลายพี่น้องครับ Jintara Poonlarp ครับปะทะ พิมพ์ น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์พี่น้องครับเต็มอิ่มจูใจกันแน่นอนนะครับบอสบิ๊กบอกว่ารับประกันความสนุกนะครับบอต้องห่วงครับ เตรียมพร้อมกันเต็มที่ครับทางทีมงานพี่จินก็เตรียมพร้อมเต็มที่ทางทีมงานของน้องเพลงก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับปะทะกันแน่นอนครับระเบิดความมันแน่นอนครับพี่น้องครับ22ธันวานี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมครับ22ธันวาพี่น้องท่องไว้เลย22ธันวาเคหะร่มเก้าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผู้ใดไกลก็ไปก่อนนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับไปปูสาธาเลย นะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลายๆฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับแจ้งข่าวกันนะครับผมเอ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังนะครับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลบอกกันไปต่อๆกันเด้อพี่น้องเด้อ22นี่เด้อพี่น้องเด้อ Jintara ปะทะน้องเพลงครับอยู่เคหะร่มเกล้าครับสำหรับคลิปนี้สิขอบคุณพี่น้องไว้ซ้ำนี่นะครับจัดทำคลิปขอบคุณนะครับบอกกล่าวเราแจ้งกันไว้พร้อมแล้วพี่น้องครับสำหรับเตาบันนะครับบ่ต้องห่วงเลย <laughs> พี่น้องนะครับผมเอาละพี่น้องครับบ่ให้ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิลากันไปซ้ำนี่สักก่อนนะครับมีอีหยังสาระดีๆ เต๋าบานาครับจะมานำเสนอให้ FC ทุกๆคนนะครับ FC ของพี่จิน FC ของน้องเพลงนะครับได้รับทราบความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็สิมีอีกหลายๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามนะครับเต๋าบานาไปเรื่อยๆนะครับทางช่อง Jintara วอล์คครับพี่น้องครับทางกินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับพี่น้องครับ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับทั้งเพจนะครับทั้ง Facebook เต๋าบ้านนาครับทั้งแฟนเพจนะครับทุกช่องทางนะครับ <laughs> บ่ต้องห่วงนะครับผมเอาละพี่น้องครับเอาย้ำอีกเทื่อนึง22 ธันวาพอกันอยู่เคหะร่มเก้ากะแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่ Jintara ปะทะน้องเพลงพิมพ์ลดาครับสำหรับคลิปนี้ครับเต๋าบ้านนาศิลาด้วยภาพ อันประทับใจที่ ภูมโนรมนะครับภาพของพี่จินน้องเพลงและก็บอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
น้องนี้ใจตรมผู้มาโนรมยังคอยไอ้มา
ปรบมือหน่อยครับ
น้องนี้ใจตรงผู้มโนรมยังคอยไอ้มาหรือเห็นน้องเป็นนางพื้นผ้าสบายพื้นเก่าไอ้ไข่ห่ม
เห็นน้องเป็น ฟ้าหัวหลาน ตุ้งคิงแล้วอาย
ตุ้งคิงแล้วไอ้ก็ลืมไหล ลา
นี่ วันที่
ของน้องเพลง100 ล้านวิวของพี่จินหรือว่าแม่จินขอให้ได้10ก็ได้นะคะ
โอ้ยกันลอยให้กันละแม่